สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่หกร้อยแปดสิบสองนะครับ หกแปดสองนะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สภาพใช้นะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ หมายเลขสามนะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นกำแพงเม็ดมะเข็ดนะครับเลี่ยมเก่านะครับพระเนื้อดินนะครับ กำแพงเม็ดมะเข็ดนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อชมนะครับวัดบางปลานะครับ วัดนครปฐมนะครับ เนื้อโลหะครับหมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขีตานะครับสภาพใช้นะครับ สภาพใช้นะแต่ว่า รายละเอียดอย่างคมชัดนะครับหมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับก็เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันครับ เป็นหลวงพ่อเงินสภาพใช้เหมือนกันครับ นี่เป็นพิมพ์นิยมครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ มีเลขดอกมะขามหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับ เป็นโลหะนะครับ น่าจะเป็นทองผสมนะไม่ใช่ตะกั่วนะครับเนี่ยเหลืองๆนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็น ยอดขุนพลนะครับเมืองเหนือนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระยอดขุนพลครับหมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อสอนวัดทุ่งลาดย่าครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หลวงพ่อสอนวัดทุ่งลาดย่านะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับ นี่ก็เป็นรูปหล่อโบราณเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อหินนะครับวัดหนองสนมนะครับระยองนะครับ หลวงพ่อหินวัดหนองสนมจังหวัดระยองนะครับหมายเลขสิบสองนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นหลวงปู่สุข ปากคลองมะขามเท่านะครับเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบห้านะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อโพนะครับวัดวังหมาเน่านะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ ด้านล่างมีรอยตัดช่อนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรสองหน้านะครับ ต่อมาหมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเนื้อตะกั่วเลี่ยมเก่านะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นสมเด็จคะแนนนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงเหลืองนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นปกโพนะครับ พิมพ์คะแนนหลวงปู่โต๊ะนะครับหลังยันนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทบนะครับ วัดชนแดนนะครับ ยี่สิบก็เหมือนกันครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระกิ่งสมเด็จย่านะครับ เป็นกระไหลทองนะครับแล้วก็มีหมายเลขนะครับ พระกิ่งสมเด็จย่านะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแขกนะครับ สองสี่เก้าห้านะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นพระคงเนื้อดินนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ปีหนึ่งสองนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็น หลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นพระเปิดโลกเนื้อดินนะครับ เป็นหลวงพ่อ เป็นพระพุทธนะครับปางเปิดโลกนะครับเนื้อดินนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นขุนแผนวัดบ้านกลางนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นพระวัดพับนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็น ครูบากองแก้วนะครับ ปิดตาครูบากองแก้วนะครับ วัดต้นยางหลวงนะครับ เชียงใหม่นะครับ สามสิบนะครับ เป็นพระพุทธชินราชสองสี่หกเจ็ดนะครับ วัดลานคานะครับสุพรรณบุรีนะครับ สภาพสวยนะครับสองสี่หกเจ็ดนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับสนใจนำช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์แปดสี่เก้าศูนย์สามเจ็ดหกเจ็ดหกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่ก่อนนะครับสวัสดีครับ